คุณกำลังฟัง
ลุงข้างบ้านพอดแคสต์ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ลุงข้างบ้านพอดแคสต์ครับรายการที่จะมาชวนคุณแชร์มาแลกเปลี่ยนเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งจากอดีตและปัจจุบันในแง่มุมต่างๆพูดคุยกันสบายๆเหมือนคุยกับลุงข้างบ้านครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าในช่วงปีที่ผ่านมานี้กระแสเรโทรเริ่มกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นความนิยมในดนตรียุค 80 90 รวมไปถึงผู้ที่ชื่นชอบในหนังหรือละครในยุค 90 นะครับมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่หลายๆคนคงจะเคยเห็นเคยรู้จักแต่ว่าตอนนี้ห่างหายไปนานแล้วเทปคาสเซ็ตและเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตนั่นเองครับสำหรับคนรุ่นลุงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ทันสมัยมากเลยในสมัยนั้นถ้าอยากจะฟังเพลงสักเพลงหนึ่งก็ต้องซื้อเทปคาสเซ็ตมาฟังซึ่งในบางอัลบั้มอาจจะดังเพลงเดียวหรืออาจจะดังแค่2เพลงถ้าศิลปินคนนั้นดังหน่อยก็จะได้เพลงฮิตมาทั้ง10เพลงเลยสำหรับเด็กรุ่นใหม่นะครับอาจจะเคยได้ยินชื่อของเทปคาสเซ็ตเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตแต่ว่าไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงและด้วยกระแสเรโทรเริ่มกลับมาเป็นที่นิยมทั่วโลกนี้เองทำให้คนรุ่นใหม่เริ่มกลับมาสนใจวันนี้ลุงก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของเทปคาสเซ็ตทุกคนพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยสิ่งแรกที่เราควรจะทำความรู้จักกับเทปคาสเซ็ตนี้นะครับก็คือเทปคาสเซ็ตนี้มี2หน้าครับเทปคาสเซ็ตมี2หน้านั่นคือหน้า A และหน้า B นะครับคล้ายกันกับแผ่นเสียงซึ่งสามารถจุความยาวประมาณ60นาทีบางม้วนอาจจะเก็บความยาวได้45 46 50 70 80 90 100 หรือ120นาทีก็มีแล้วแต่ประเภทของเทปคาสเซ็ตนะครับโดยที่เทปแต่ละหน้าเนี่ยสามารถจุเพลงได้ประมาณ 5-6 เพลงเท่านั้นดังนั้นถ้าอัลบั้มหนึ่งมีเพลงทั้งหมด10เพลงเพลงที่เหลือก็จะถูกจัดอยู่ในหน้า B นั่นเองครับหากเทปเพลงทั้ง2หน้ามีความยาวที่ไม่เท่ากันอย่างเช่นมีที่ว่างหลังเพลงสุดท้ายนานๆก่อนสุดเส้นเทปก็จะทำให้การรับฟังนั้นไม่ต่อเนื่องดังนั้นในการทำ master เพลงในแต่อัลบั้มเพื่อที่จะบันทึกลงในเทปคาสเซ็ตการเรียงเพลงจึงมีความสำคัญมากครับต้องคำนึงถึงเวลาโดยรวมของแต่ละหน้าให้เท่ากันด้วยแต่ก็ยังมีศิลปินบางคนโดยเฉพาะในต่างประเทศนะครับที่มีการเรียงเพลงที่ไม่เหมือนกับในบ้านเราโดยที่เขาจะยึดถือการเรียงเพลงตามอารมณ์เพลงต่อเพลงเป็นหลักและก็ไม่สนใจความต่อเนื่องระหว่างหน้า A และหน้า B ด้วยจึงทำให้ความยาวระหว่างหน้า A และหน้า B มีความยาวที่ไม่เท่ากันส่วนค่ายเพลงในไทยก็มักจะใช้เทคนิคการนำเพลงดังมาไว้ที่หน้า A ล้วนๆเพื่อให้แฟนๆได้ฟังเพลงฮิตกันก่อนโดยมักจะเรียงเพลงเร็วขึ้นก่อนและก็ตามด้วยเพลงช้าหลังจากนั้นเพลงที่คาดว่าจะได้รับการโปรโมทเป็นเพลงลำดับถัดไป และหลังจากนั้นถัดไปอีกนะครับก็เป็นเพลงที่ไม่ได้รับการโปรโมทหรือว่าเป็นเพลงที่ไม่ดังก็จะถูกจับแยกไปอยู่ที่หน้า B นั่นเองครับแต่ก็ใช่ว่าวิธีการนี้จะถูกใช้กับศิลปินทุกคนเสมอไปนะครับก็มีศิลปินบางท่านที่มีเพลงฮิตทุกเพลงในอัลบั้มเลยอย่างเช่นอัศนีวสันต์ในชุดฟักทองคริสติน่าอากีล่าในชุดเรดบินรหัสร้อนหรือเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ในชุดรับแขกนั่นเองครับสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับเทปคาสเซ็ตเรื่องถัดมาคือเทปคาสเซ็ตนั้นมีหลายสีครับโดยทั่วไปมักจะเข้าใจกันว่าเทปคาสเซ็ตนี้จะมีแค่สีใสๆหรือเทปที่มีสีเทาตามสีของค่ายเทปในอดีตนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทปคาสเซ็ตเนี่ยมีหลากหลายสีมากเลยซึ่งด้วยความที่หลากหลายสีนี่แหละครับถือว่าเป็นสีสันให้กับนักสะสมสามารถเลือกซื้อเลือกเอามาเก็บสะสมกันได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียวอย่างเช่นเทปเพลงลูกทุ่งในอดีตก็จะมีสีสันให้เลือกสะสมหลากหลายและเทปเพลงของศิลปินที่ถูกนำกลับมาผลิตใหม่ในปัจจุบันนี้ก็นิยมที่จะทำเป็นเทปสีเพื่อเพิ่มความน่าสนใจอย่างเช่น EP ของ Anatomy Rabbit ที่ทำออกมาเป็นสีแดงประกายหรือทรยศใน EP ชุด Facing Dead by Now ที่ทำออกมาเป็นสีดำล้วนครับหัวข้อต่อมาคือเทปคาสเซ็ตนั้นมีเทปผีด้วยนะเจ้าเทปผีนี้เกิดขึ้นในยุคก่อนเทปลิขสิทธิ์จากต่างประเทศเข้ามาสู่ประเทศไทยครับที่ต้องมีเทปผีเนื่องจากว่ายังไม่มีบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์มาจัดการขายเทปในประเทศไทยแต่กลายเป็นว่าพอเจ้าของลิขสิทธิ์มาขายคนก็ยังนิยมซื้อเทปผีมากกว่าเทปที่ถูกลิขสิทธิ์อยู่ดีครับด้วยความที่ว่ามีราคาถูกและออกไล่ๆกันกับต่างประเทศนั่นเองซึ่งในสมัยก่อนนั้นนะครับร้านดังๆทั้งที่น้องท่าพระจันทร์และร้านโดเรมีสยามก็มีขายแน่นอนว่ายี่ห้อที่ได้รับความนิยมนั่นก็คือยี่ห้อพีคอกถือว่าเป็นเทปผีที่มีชื่อเสียงโด่งดังคนรุ่นลุงนี่รู้จักกันดีครับ <laughs> โอเคมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับตัวพีคอกนี้นะครับจะโผล่มาตามกลุ่มขายเทปเต็มไปหมดเลยนะครับในปัจจุบันนี้อย่าลืมเช็คดีๆแล้วกันว่าเทปนั้นน่ะเป็นของจริงหรือว่าเป็นพีคอกครับตามมาด้วยยี่ห้ออย่าง Original Sound Asona Eagle Octopus และ Musical มดแดงยี่ห้อเหล่านี้เนี่ยก็มีการผลิตออกมาหลากหลายแนวด้วยกันแถมยังมีให้เลือกตามคุณภาพเสียงอีกด้วยนะครับว่าจะฟังคุณภาพแบบไหนก่อนที่จะล้มหายตายจากไปจากความเด็ดขาดของกฎหมายลิขสิทธิ์ที่มีในช่วงปี 2532 นั่นเองครับหัวข้อต่อมาคือเนื้อเทปครับเนื้อเทปมีหลากหลายชนิดด้วยกันนะครับตั้งแต่แบบ Type 1 หรือแบบปกติซึ่งจะตอบสนองต่อเสียงแค่ 20-10,000 เฮิรตซ์แบบที่ 2 เราเรียกกันว่าแบบ Type 2 ครับซึ่งเนื้อเทปของแบบ Type 2 นี้นะครับเป็นแบบโครเมียมตอบสนองต่อช่วงความถี่ที่สูงมากขึ้นกว่าเทปแบบแรกนะครับช่วงความถี่ที่รับได้จะอยู่ที่ 20,000 เฮิรตซ์แต่ว่าข้อเสียก็คือเสียงที่ออกมาทำให้เราฟังแล้วไม่รู้สึกสบายหูเท่ากับแบบแรกครับและแบบสุดท้ายคือแบบ Type 4 ที่เรียกกันว่าเป็นแบบเมทัลที่ใช้เคลือบสารแบบอลลอยจะเป็นแบบที่เสียงดีที่สุดเทียบเท่ากับ CD เลยทีเดียวซึ่งมองเผินๆแล้วเนี่ยเทปก็จะเหมือนกันหมดละครับแต่ว่าหัวอ่านสัญญาณในเครื่องเล่นเทปจะสามารถระบุได้ว่าเทปคาสเซ็ตม้วนนั้นเป็นแบบ Type ไหนนั่นเองครับหัวข้อถัดมา คือสภาพเทปคาสเซ็ตครับสำหรับวิธีการกำหนดสภาพของเทปคาสเซ็ตนะครับจะคล้ายๆกับแผ่นเสียงโดยเริ่มตั้งแต่ Mint หรือ M ที่มีสภาพสวยนิ่งแบบเดียวกันกับที่ออกจากโรงงานใหม่ๆเลยปกเทปสภาพเหมือนใหม่ไร้รอยแบบต่อมาคือ Near Mint หรือ NM หรือว่าบางที่จะใช้เป็นตัวย่อว่า M ลบนั่นเองครับคล้ายกับแบบแรกครับแต่ว่าอาจจะมีการแกะดูมาแล้วมีรอยของการใช้งานนิดหน่อยแต่ตัวเทปมีลักษณะปกติดีไร้ริ้วรอยสภาพเทปลำดับถัดมานะครับเรียกกันว่า Very Good Plus หรือ VG บวกครับลักษณะสภาพเทปแบบ VG บวกนี้นะครับจะมีลักษณะมีรอยขนแมวตามปกนิดหน่อยจะมีรูเช่นการเจาะปกนะครับเทปมีรอยนิดหน่อยแต่ไม่ได้มีผลกระทบต่อการฟังนะครับสภาพเทปลำดับถัดมานั่นก็คือ Very Good หรือ VG ครับสภาพเทปแบบนี้จะมีรอยขนแมวบนปกมากกว่าแบบ VG บวกอาจจะมีสีจางมีรอยเขียนมีรอยขนแมวบนกล่องมีเสียง noise โผล่มาเป็นระยะระหว่างที่ฟังเพลงต่อเพลงนะครับแต่ก็ยังถือว่าใช้งานได้อยู่สภาพเทปลำดับถัดมานะครับ Good และ Good Plus ครับซึ่ง 2 ลักษณะนี้จะมีร่องรอยบนปกทั้งยับขีดเขียนมีการฉีกขาดเทปมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมดฟังได้ลำบากครับลำดับสุดท้ายคือ Poor และ Fair ซึ่งทั้งสองแบบนี้จะมีลักษณะที่เหมือนกันก็คือปกมีรอยฉีกขาดอย่างรุนแรงหรืออาจจะมีการสูญหายไปบางส่วนตัวเทปมีรอยเต็มไปหมดเทปมีปัญหาในการฟังและอาจจะไม่สามารถฟังได้จนจบม้วนนั่นเองครับเรื่องราวของเทปคาสเซ็ตถัดมานะครับก็คือเครื่องเล่นเทปนั่นเองครับเครื่องเล่นเทปนั้นมีอยู่ 3 แบบนะครับแบบที่ 1 คือเครื่องเล่นเทปทิศทางเดียวซึ่งเป็นเครื่องเล่นเทปแบบพื้นฐานเมื่อเล่นเพลงครบแล้วปุ่ม play ก็จะเด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัติและเมื่อเราต้องการที่จะฟังหน้า B เราก็ทำการกดเปิดฝาปิดเทปนะครับแล้วก็นำเทปคาสเซ็ตที่เราจะฟังเนี่ยกลับข้างกดปิดแล้วก็กด play เราก็จะได้ฟังเพลงในหน้า B ครับแต่ว่าข้อจำกัดของมันก็คือเราไม่สามารถฟังเพลงต่อเนื่องได้ทั้งสองหน้าต้องทำการกลับเทปนั่นเองครับเครื่องเล่นเทปแบบที่ 2 เป็นแบบเครื่องเล่น 2 ทิศทางซึ่งเมื่อหมดหน้าแล้วมอเตอร์จะทำการกลับทางเล่นและอ่านสัญญาณหน้าตรงข้ามทันทีและสิ่งที่พิเศษกว่าแบบแรกนั่นก็คือขณะที่เรากำลังเล่นสมมุติเราเล่นหน้า A ถ้าเราอยากจะไปฟังหน้า B เราก็สามารถกดเปลี่ยนหน้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องกด stop แล้วก็เอาเทปมากลับหน้าเครื่องเล่นลักษณะนี้จะมีราคาสูงกว่าแบบแรกครับแบบที่ 3 นะครับเครื่องเล่นที่เป็นการเล่นแบบทิศทางเดียวแต่มีกลไกกลับหน้าเทปแบบอัตโนมัติเพราะว่าการเล่น 2 ทิศทางมีคุณภาพเสียงที่แตกต่างกันด้วยมุมองศาของหัวเล่นเทปก็เลยทำให้การทำงานทิศทางเดียวจะแม่นยำกว่าระบบนี้จึงสร้างกลไกให้เทปกลับด้านโดยอัตโนมัติตัวเทปจะเคลื่อนออกจากรางแล้วเคลื่อนเข้าไปยังเครื่องเล่นอีกด้านหนึ่งสามารถมองเห็นการทำงานของระบบได้จากด้านใน ซึ่งมักจะอยู่ในเครื่องเล่นเทปที่มีราคาสูงมาก นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องเล่นเทปแบบพิเศษที่มีระบบป้องกันเสียงรบกวนในชื่อ Dolby B และ Dolby C ครับมาต่อกันเลยกับหัวข้อถัดไปในเรื่องราวของเทปคาสเซ็ตนั่นคือการอัดเทปครับ การอัดเทปเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ทุกคนนึกถึงตอนที่ฟังเทป เนื่องจากสามารถทำได้ง่ายๆ ผ่านเครื่องเล่นเทปได้เลย นี่เองที่ทำให้เกิดการอัด mixtape เพื่อฟังเพลงโปรดซ้ำๆหรือส่งจีบสาวกันในสมัยก่อน วิธีการก็ง่ายๆครับ เพียงแค่กดปุ่ม Record ซึ่งบางรุ่นกดเพียงครั้งเดียว แต่ในบางรุ่นก็ต้องกดปุ่ม Record แล้วก็ปุ่ม Play เพื่อความปลอดภัย เพื่อให้เราแน่ใจว่าจะสามารถบันทึกเพลงนั้นได้ โดยแหล่งเพลงที่เราสามารถที่จะไปบันทึกก็อย่างเช่นหนึ่งรายการวิทยุที่เปิดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดข่าวโฆษณาหรือว่าเพลง หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราจูนคลื่น เสียงซ่าๆนั้นน่ะ เมื่อเรากด record ลงไป เสียงทั้งหมดก็จะถูกบันทึกลงในเส้นเทป แล้วก็ไม่ต้องมาตั้งคุณภาพเสียงให้ยุ่งยากนะครับ เพราะว่าทั้งหมดถูกตั้งค่ามาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่เรากดปุ่ม Record และเมื่อบันทึกเสร็จก็กดปุ่ม Stop การบันทึกก็จะหยุดลงทันทีครับ หรือว่าเวลาที่เราต้องการที่จะหาเพลงใหม่ๆมาฟัง วิทยุก็เป็นตัวช่วยที่ดีครับ จะทำให้เราได้เพลงใหม่ๆมาฟัง สมัยนั้นจะมีการโทรไปบอกดีเจก่อนว่าอย่าพูดแทรกนะพี่ เพราะว่าหนูจะบันทึกเทป เพื่อที่ว่าดีเจเขาจะได้ไม่ต้องพูดแทรกเวลาเรากำลังบันทึกเพลงที่เราอยากได้นั่นเองครับ วิธีที่ 2 ที่จะทำให้เราได้เพลงมาฟังลงในเทปคาสเซ็ตนะครับ ก็คือวิธีการถ่ายเทปจากม้วนที่ 1 ไปสู่ม้วนที่ 2 ซึ่งวิธีนี้จะใช้กับเครื่องเล่นแบบ 2 หลุม ที่เรียกกันว่าการ dub เทปนั่นเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องตั้งค่าความดังอะไรใดๆทั้งสิ้น เครื่องเล่นจะทำการตั้งค่าให้อัตโนมัติ เพียงแค่เรากดปุ่ม dub เพียงแค่ปุ่มเดียว ทุกอย่างก็จะดำเนินการให้เราโดยเสร็จสรรพครับการอัดเทปวิธีที่ 3 ครับ ก็คือจากเครื่องเล่น format อื่นในเครื่องเดียวกัน หลายๆคนอาจจะงงใช่ไหมครับ ในสมัยก่อนเนี่ยจะมีเครื่องเสียงประเภท mini compo ซึ่งจะเป็นลักษณะที่ว่าในเครื่องเครื่องเดียวเนี่ยจะมีทั้งหัวอ่าน CD และที่เป็นเครื่องเล่นเทป ซึ่งในลักษณะนี้สำหรับคนที่อยากได้เพลงจาก CD แต่งบไม่ถึงก็จะใช้วิธีการนี้แหละครับ เปิด CD หัวหนึ่งแล้วก็ในหัวที่เป็นเทปคาสเซ็ตก็จะกดอัดผ่านวงจรภายในเครื่องที่กำลังเล่นอยู่นั่นเอง การอัดเทปแบบที่ 4 ก็คือจากไมโครโฟนที่ติดตั้งมากับเครื่องเล่นเทปครับ วิธีการนี้จะใช้กับเครื่องเล่นเทปที่มีขนาดเล็กที่เป็นลักษณะวิทยุเทปแบบพกพา หรือแบบกระเป๋าหิ้วที่เรียกว่า boombox นะครับ ซึ่งคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยจะเป็นเสียงแบบโมโนหรือสเตอริโอก็แล้วแต่ระบบของวิทยุในรุ่นนั้นๆนะครับ ในบางรุ่นที่มีการติดตั้งไมโครโฟนภายนอก บางครั้งถูกใช้เป็นเครื่องอัดเทป master แบบ Two Microphone Recording เพื่อนำไปใช้ผลิตจำหน่ายทั้งในรูปแบบของเทปคาสเซ็ต และแผ่นเสียงด้วยครับการอัดเทปแบบที่ 5 แบบสุดท้ายนี้นะครับก็คือจากช่องสัญญาณ Line In ซึ่งเป็นช่องสัญญาณที่รับสัญญาณมาจากช่อง Line Out ของเครื่องเล่น format อื่นในวิธีนี้ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับก็คือว่าเป็นการต่อช่องสัญญาณจากเครื่องเล่นตัวที่ 1 มายังเครื่องเล่นตัวที่ 2 โดยการผ่าน Line In Line Out เชื่อมสัญญาณกันแล้วก็เครื่องที่ 1 เล่นเพลงเครื่องที่ 2 ก็กดอัดจะเป็นลักษณะแบบนี้จะแตกต่างจากวิธีที่เล่นผ่านเครื่องเดียวกันที่มีแบบ 2 หัวหรือว่าการอัดผ่านเครื่องที่เป็นแบบ mini compo ครับในการอัดเทปหลากหลายวิธีที่ลุงได้อธิบายไปแล้วนะครับสามารถเลือกอัดลงบนเทปเปล่าๆในแบบต่างๆได้เลยซึ่งในเทปเปล่าเนี่ยก็จะมีหลากหลายคุณภาพหลากหลายราคาแตกต่างกันไปตามความชอบหรือว่างบประมาณของแต่ละคนที่จะสามารถทำได้นะครับและเมื่อเราพูดถึงการอัดเทปการโดนอัดทับก็ถือว่าเป็นปัญหาที่เกิดมาคู่กันของคนที่เล่นเทปคาสเซ็ตนะครับซึ่งปัญหานี้เราสามารถป้องกันได้นะครับถ้าเกิดว่าเราได้เทปคาสเซ็ตที่เป็นตัว master หรือว่าเป็นตัวที่เราหามาได้แล้วเราหวงมากเลยเนี่ยให้เราใช้วิธีการหักเขี้ยวเหนือด้านบนของเทปคาสเซ็ตนะครับซึ่งในเทปคาสเซ็ตเขาจะมีเขี้ยวด้านบน2ด้านให้เราหักพลาสติกตรงนั้นออกให้มันเป็นร่องเป็นรูลงไปเพื่อเป็นการป้องกันการอัดทับนะครับเอาละครับมาในหัวข้อถัดไปนะครับเป็นเรื่องราวของข้อควรระวังในการฟังเพลงจากเทปคาสเซ็ตครับข้อควรระวังข้อแรกนะครับก็คือไม่ควรทิ้งเทปไว้ในที่กลางแจ้งโดยเฉพาะในรถที่เราจะต้องไปจอดกลางแดดหรือว่าบนหลังเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีอุณหภูมิสูงเพราะว่าอาจจะทำให้เนื้อเทปยืดฟังแล้วไม่เพราะมีเสียงยานหรือไม่ก็ละลายติดเป็นก้อนจนมีลักษณะบิดเบี้ยวไม่สามารถนำมาใช้งานได้ครับข้อควรระวังข้อที่2นะครับก็คือไม่ควรเก็บเทปเอาไว้ใกล้แหล่งสัญญาณแม่เหล็กอย่างเช่นบนลำโพงบนทีวีเพราะว่าจะทำให้สัญญาณในเนื้อเทปเนี่ยถูกรบกวนฟังไม่ได้จนกลายเป็นเทปเสียไปเลยครับข้อควรระวังข้อที่3นะครับก็คือไม่ควรวางในที่ที่มีอากาศชื้นมีฝุ่นหรือวางไว้นอกตลับเทปครับเพราะว่ามีโอกาสที่เนื้อเทปจะถูกทำลายก็ยังมีผลต่อหัวอ่านเส้นเทปและอุปกรณ์ภายในเครื่องอีกด้วยครับวิธีการแก้ไขหากเกิดความเสียหายกับเทปล่ะเราจะทำยังไงเราจะแก้ไขยังไงได้บ้างข้อที่1เมื่อเทปยืดถ้าเกิดว่าเราฟังเพลงนานๆแล้วเกิดมีเสียงที่ยืดเสียงที่หย่อนแล้วก็มีการเล่นที่ช้าลงให้เรานำเอาตัวเทปเนี่ยไปแช่ไว้ที่ช่องแช่แข็งในตู้เย็นแช่ทิ้งไว้ 1-2 วันแล้วหลังจากนั้นก็เอาออกมาเพื่อพักให้ความเย็นค่อยๆคลายหรืออาจจะใส่ไว้ในซองฟอยล์ของถุงไอศครีมแล้วปิดถุงเอาไว้เมื่อความเย็นคลายลงไปแล้วนะครับให้เรานำเอาเทปนั้นกลับมาเล่นเสียงก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมครับแต่ถ้ายังไม่หายก็ให้ทำซ้ำใหม่แต่ถ้าเกิดว่าเข้าตู้เย็นหลายต่อหลายครั้งยังไม่หายอีกก็อาจจะเป็นการเสียหายอย่างถาวรเลยครับปัญหาจากการเล่นเทปคาสเซ็ตในข้อที่2ก็คือเทปหยุดระหว่างเล่นหรือว่าส่งเสียงแปลกๆให้เราทำการกด stop แล้วกด eject นำเทปออกมาทันทีครับซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมีโอกาสที่เส้นเทปจะหยุดค้างเพราะว่ากลไกในตัวคาสเซ็ตเอง หรือเส้นเทปเข้าไปพันอยู่กับเครื่องเล่นนั่นเองให้เราค่อยๆดึงเส้นเทปออกจากตัวเครื่องนะครับแล้วก็หมุนเฟืองที่ตลับเก็บเทปที่อยู่ตรงกลางเนี่ยค่อยๆหมุนหมุนเรื่อยๆนะครับจนกว่าเส้นเทปจะกลับเข้าที่และหลังจากนั้นให้เราใช้ดินสอมาเสียบที่เฟืองที่อยู่ตรงกลางม้วนเทปเนี่ยนะครับแล้วก็ค่อยหมุนหมุนหมุนเพื่อให้เส้นเทปกลับเข้าที่และมีความแน่นเพื่อที่เราจะสามารถใช้ฟังในครั้งต่อไปได้สำหรับการหยุดเล่นเทปในกรณีที่เทปมีความเสียหายจากตลับเทปเองนะครับบางครั้งอาจจะเกิดจากเศษพลาสติกชิ้นเล็กๆที่อยู่ในม้วนเทปเนี่ยหลุดลอดเข้าไปอย่างเช่นการหักเขี้ยวบนเทปที่ลุงได้พูดไปแล้วนะครับอาจจะเข้าไปขัดจังหวะการหมุนของลูกล้อม้วนเทปก็เลยทำให้เทปหยุดเล่นสังเกตได้จากเฟืองไม่หมุนทางใดทางหนึ่งแล้วเทปในตลับมีเศษพลาสติกแทรกอยู่ม้วนเส้นเทปจะไม่กลมจะมีการผิดรูปวิธีการแก้ไขให้เราใช้ไขควงเล็กๆเนี่ยนะครับนำมาไขตลับเทปแล้วก็ดูเส้นเทปข้างในว่ามีเศษพลาสติกอะไรที่ยังตกค้างอยู่หรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นนำเศษพลาสติกนั้นออกนำตัวเส้นเทปแล้วก็ตัวม้วนเทปเนี่ยประกบกันเอาไขควงไขน็อตกลับเข้าไปเพื่อให้เทปอยู่ในสภาพดังเดิมซึ่งวิธีนี้ก็น่าจะเป็นการแก้ไขได้ดีที่สุดแล้วครับปัญหาต่อมาคือปัญหาเส้นเทปขาดวิธีการแก้ปัญหานะครับให้เราใช้ไขควงเนี่ยไขน็อตที่ยึดกับตลับเทปออกทั้ง4ตัวเลยนะครับแล้วก็หาเส้นเทปที่ขาดออกทั้ง2ฝั่งแล้วหลังจากนั้นให้เอามาต่อให้ตรงกันโดยใช้เทปกาวใสขนาดบางแปะให้ตรงกันนะครับโดยในการแปะเทปใสนี่นะครับให้แปะด้านหลังฝั่งบันทึกสัญญาณนะครับต่อให้ตรงกันหลังจากนั้นให้ตัดเทปกาวส่วนเกินออกไปประกอบเทปกลับเข้าที่แล้วก็ลองทดลองฟังดูครับปัญหาต่อมาคือปัญหาเส้นเทปย่นครับปัญหาเส้นเทปย่นอาจจะเกิดจากการหยุดเล่นของเทปโดยกระทันหันเหมือนที่ลุงได้พูดไปแล้วในข้อที่2นะครับก็เลยทำให้ตรงบริเวณที่ถูกหยุดเนี่ยมีรอยยับรอยย่นทำให้การฟังเพลงนี้ฟังไม่รู้เรื่องมีเสียงรบกวนวิธีการก็คือให้เราดึงเอาเส้นเทปออกมาตัดส่วนที่ยับออกด้วยกรรไกรแล้วก็ต่อเข้าไปใหม่ด้วยเทปกาวเหมือนวิธีการของข้อที่3เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ลองฟังดูว่าใช้การได้หรือเปล่าแบบเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของเทปคาสเซ็ตที่ลุงได้นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับคนที่มีความสนใจอยากจะลองหามาเล่นมาศึกษาดูลุงก็แนะนำว่าให้ลองหาข้อมูลดูนะครับว่าวิธีการใช้งานเป็นยังไงสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นไม่เคยฟังมาก่อนหรืออาจจะลองปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ดูก็ได้นะครับว่าวิธีใช้งานเทปคาสเซ็ตนี้ทำยังไงการบำรุงรักษาการแก้ปัญหาเมื่อเจอปัญหาในการฟังเพลงจากเทปคาสเซ็ตเนี่ยต้องทำยังไงบ้างซึ่งลุงก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะเคยมีประสบการณ์กับการฟังเพลงผ่านเทปคาสเซ็ตมาไม่มากก็น้อยเหมือนกับลุงเช่นกันครับถ้าหลายๆคนโดยเฉพาะคุณผู้ฟังรุ่นใหม่ๆถ้าได้มีโอกาสลองฟังเพลงผ่านเทปคาสเซ็ตก็น่าจะหลงเสน่ห์เจ้าเทปคาสเซ็ตนี้ได้ไม่ยากเลยครับจากเรื่องราวทั้งหมดนี้คุณผู้ฟังคิดว่ายังไงกันบ้างครับถ้ามีความเห็นยังไง คิดเห็นแตกต่างกันยังไง หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของเทปคาสเซ็ตก็สามารถเข้ามาคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเช่นเคยครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ฟังใจซีน .com ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับติดตามลุงข้างบ้านพอดแคสต์ได้ทุกวันอาทิตย์ทางรายการเกที่บันเทิงเวลา 18 นาฬิกาโดยประมาณทางวิทยุ AM วปท792 และในช่องทางออนไลน์เวลา 19 นาฬิกาทาง YouTube Channel ชื่อ Channel ว่าลุงข้างบ้านขีด Uncle Next Door ถ้าฟังทางวิทยุไม่ทันสามารถมาฟังย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงด้วยนะครับ และใน EP หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นรอติดตามฟังกันนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ